มาที่คู่นี้เรียกว่าหวานขึ้นทุกวันนะคะสำหรับคู่ของพี่หญิงรฐากับแฟนหนุ่มตุลตุลยเทพนะคะ ซึ่งเมื่อคือพอเปิดตัวคบกันใช่ไหมคะก็เหมือน
หลังจากเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย
อ่าเคลียร์ทุกอย่างได้ไปไหนมาไหนก็โพสต์รูปลงในไอจี
เปิดตัวเออ
อย่างล่าสุดก็เพิ่งควงกันไปเที่ยวทะเลอ่าก็พร้อมลงลงรูปลงโทษค่ะลงรูปโชว์หวานผ่าน
ลงรูป
ไอ จี ให้แฟนๆได้อิจฉากันเลยนะคะสำหรับพี่หญิงอ่ะอย่างเรื่องพี่หญิงเขาก็บอกว่าความรักช่วงนี้
เออ
happy ดีมากก็เจอกันทุกอาทิตย์เลิกงานก็ไปกินข้าวดูหนังอ่ะพี่หญิงเขาจะเป็นคนชอบดูหนังใช่ไหมคะอืม
ใช่เราเคยเจอเขาเมื่อก่อนเขายังไม่มีแฟนเขาก็ไปดูหนังกับเพื่อนเขา
เออ เออ
อืมเดี๋ยวนี้ก็เป็นพี่ตุลแล้วไง
อ่าไปแฟนแต่ว่าไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าพี่หลังละพี่หญิงเขาก็เคยพาพี่ตุลไปกินข้าวไปแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวกับกลุ่มเพื่อนอยู่แล้วอ่าอย่างล่าสุดที่ก็คือโพสต์ชุโพสต์รูปชุดว่ายน้ำนะคะคือพี่หญิงเขาจะเซ็กซี่หุ่นดีใช่ไหมคะพี่ตุลก็ก็ห่วงไงไม่อยากให้แฟนตัวเองแบบว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นไงก็ห่วงบ้างซึ่งพี่หญิงก็บอกว่าต้องลงค่ะเพราะว่าเธอทำธุรกิจ
เออ อืม อืม โชว์เยอะ เออ อาหารเสริมเออ
ผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะซึ่งก็ต้องอธิบายให้เข้าใจซึ่งพี่ตุลก็เข้าใจแหละแต่ว่าก่อนที่จะลงอ่ะต้องให้ต้องผ่านการ คิว ซี ของตัวเองก่อนก่อนที่จะได้ลง
<laughs> สแกนก่อนสแกนก่อน
ต้องสแกนก่อนนะคะว่ารูปผ่านหรือไม่ผ่านเซ็กซี่ไปก็ไม่ได้นะเออ
อืมอ่ะฟากตุลก็แบบไม่น้อยหน้านะ
อ่า
ก็โชว์ซิกแพคเหมือนกัน
อ่า
ก็คือลงรูปซิกแพคของตัวเองงานนี้หญิงเขาก็เลยก็สกรีนสสแกนให้เหมือนกันอืมก็ต่างฝ่ายต่างห่วงกันไปกันมา
อ่า อืม อืมพี่ตุลเขาก็หุ่นดีเนาะเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหม
ใช่เล่นเล่นไตรกีฬา
เล่นไตรกีฬาหุ่นดีทั้งคู่เลยทั้งซิกแพคแน่นแล้วก็หุ่นดีเซ็กซี่ทั้งพี่หญิงด้วยอืม
เออ อืมก็ถือว่าความรักราบรื่นเนาะแบบผู้ใหญ่ไฟเขียวยิ่งแม่น้อยนี่ถือว่าช่วงนี้เอ็นดูหนักมาก
อืม <laughs>
สำหรับว่าที่ลูกเขย
เออ เออ
คือแบบเอาคือพี่ตุลก็เอาใจโดยการแบบว่าแม่น้อยอยากกินทุเรียนก็ไปหาซื้อมาให้แต่ก็แบบว่าแอบบีเป็นห่วงว่าเอออายุเยอะแล้วก็อยากกินเยอะ
อ่า อ๋ อ อืม อ่า กินเยอะไม่ดีนะทุเรียนอืม
อืมเขาก็ต้องเลยต้องหาผลไม้อื่นๆมา
อื
ให้กินแทนทุเรียนบ้าง
ม โอ้โหเรียกว่าบริการดีห่วงใยขนาดนี้แม่น้อยไม่รักไม่ได้แล้วนะคะเรียกว่าแบบเอ็นดูหนักมากอีกไม่นานเชื่อว่าคู่นี้อีกไม่นานอาจจะได้มีข่าวดีเหมือนกัน
<laughs> อืมอ่ะลองไปฟังสาวหญิงกันค่ะ
อ่ะ
ค่อยๆห่วงกันไปห่วงกันมาอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะ ก็มีแซวมีแซวอะไรอย่างเงี้ยชมมากไม่ได้ชมมากเดี๋ยวเหลิง แม่ก็โอเคค่ะเขาก็เจอกันบ่อยๆช่วงนี้วันไหนถ้าแบบไม่ได้เจออย่างบางวันเราถ่ายละครหลายๆวันติดกันก็จะถ้าถ้าหญิงทำงานก็จะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยค่ะก็แม่ก็จะแบบเอ๊ะหายไปไหนอะไรเงี้ย ตอนนี้คุณแม่เริ่มสนิทกับพี่ตูนมากขึ้น ก็ก็ได้เจอได้คุยมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเป็นเรื่องเป็นราวเขาก็มีแบบเป็นห่วงเรื่องทานอาหารอะไรเงี้ยคือแต่ก่อนแม่ชอบทุเรียนหญิงก็จะคอยซื้อทุเรียนให้แม่กินอะไรเงี้ยหลังๆเขาบอกเฮ้ยทุเรียนไม่ดีนะเปลี่ยนเป็นผลไม้อย่างอื่นไหมอะไรเพราะแบบแม่ก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาก็ดูแล
ก็ทั้งทั้งแม่เรา แล้วก็คุณแม่เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะวัยวัยก็ ไล่เลี่ยกันใช่ค่ะ
อืม
อ่ะเรียกว่าพี่ตุลเขาน่ารักเนาะเข้าทางแม่
อืม ถือว่าพี่ตอนนี้พี่หญิงก็ happy เลยเนาะ
happy โหเรียกว่าคู่นี้ก็ต้องลุ้นกันอีกคู่หนึ่ง
ลุ้นกัน <laughs> ลุ้นกันทุกคู่อะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
<laughs>